ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ ช่างตั้มมาส่งพ่วงข้างที่จังหวัดอะไรนะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีอำเภออะไรครับ อำเภออะไรฮะ อำเภอท่ามะกานะครับคันนี้ พ่วงข้างราคานะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถามว่าทำไมถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับพ่วงข้างคันนี้นะครับเป็นพ่วงข้างเบาะลายสปอร์ตนะครับเป็นเบาะลายสปอร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะลายสปอร์ตนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเบาะลายสปอร์ตนะครับแต่ถ้าพ่วงข้างราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับจะเป็นผ้าใบหุ้มเบาะธรรมดาจะไม่เป็นลายแบบนี้นะนะครับแต่ว่าเป็นลายเป็นพวกลายดอกไม้ลายเสืออะไรประมาณนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีประตู เปิด แบบนี้นะครับเปิดปุ๊บออกมาปุ๊บนะครับก็จะมีพื้นเหยียบขึ้นให้ตรงนี้นะครับพื้นเหยียบขึ้นให้นะครับพื้นที่ใช้สอย พื้นที่ใช้สอยในส่วนนี้นะครับก็อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับก็จะมี ที่เก็บของใต้เบาะให้ด้วยนะครับ มีไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับเป็นล้อแม็กใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับ เป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับของช่างตั้มเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับคันนี้ติดตั้งกับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับก็จะเก็บชายหลังคาให้แบบประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้ส่วนด้านนู้นนะครับก็จะเป็น มีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองหลังให้นะครับอ่ะอันนี้จะปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับด้านหน้าก็จะมีดาวนะครับด้านหน้ามีดาวเนาะด้านหน้ามีดาวนะครับก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้นะครับคือโซนนี้นะครับตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ แล้วก็จะมี กระเป๋าเก็บของด้านหลังนะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็เอาน้องหมาน้องแมวพาเที่ยวตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บของได้นะครับก็ อีกหนึ่งนะครับก็ด้านหลังก็จะมีผีเสื้อสามตัวนะครับมีผีเสื้อสามตัวพร้อมที่จะโบกโบยบินนะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่เก็บสี ในชุดติดตั้งนะครับชุดติดตั้งนะครับก็เก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หน้าเพจนะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับเจอแน่นอนเนาะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ